สวัสดีค่ะ กิฟ Open Road ค่ะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็มีรถใหม่เข้ามานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็นรถซีดานหรูมากๆเลย ราคาออกห้างป้ายแดงสามล้านกว่าค่ะ แต่มาตอนนี้นะคะบอกเลยว่า ใครๆก็สามารถครอบครองเป็นเจ้าของได้สำหรับ Lexus ไอ เอส สองห้าศูนย์ คันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้สวยและน่าใช้มากๆ เพราะว่าการตกแต่งภายในของเขานี่บอกเลยว่าเลิศหรูมากๆ มาพร้อมกับชุดแต่ง F Sport ทั้งคันนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราชมความสวยงามไปพร้อมๆกันเราจะเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกับโลโก้ Lexus ที่คาดด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนไฟหน้าของเขานะคะเป็นซีนอนโปรเจคเตอร์นั่นเองโคมไฟใสแจ๋วแบบนี้ไม่มีแตกลายงาและหัวใจสำคัญของเขาคันนี้นั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบสอง แรงม้า และห้องเครื่องของเขานะคะ ไม่มีเยิ้มไม่มีย้อย เจ้าของเดิมนะคะ service ตามระยะตลอดเลย ในเรื่องของสภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะเราคัดสรรมาอย่างดี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ ต่อกันที่ body ด้านข้างกันเลยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลอยนะคะ หน้าเงาสีเทาแบบนี้กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ สวยงามมากๆ เป็นแบบพับไฟฟ้านั่นเองนะคะ มือจับของเขาก็มาพร้อมกับระบบ keyless เราสามารถล็อกรถปลดล็อกรถตรงมือจับตำแหน่งนี้ได้เลยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าถ้าคนไหนอยากครอบครองยนตกรรมสุดหรูคันนี้ต้องรีบเข้ามาชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังเขาก็เท่สปอร์ตไม่แพ้ด้านหน้าเลย มาพร้อมกับโลโก้คำว่า ไอ เอส สองห้าศูนย์ นั่นก็คือชื่อรุ่นของเขานั่นเอง ในส่วนของไฟท้ายของเขาก็จะมีความเงาสวยงามไม่มีแตกลายงานนะคะ คือดูแลดีมากๆ นี่มีมิติด้วยนะคะ มีความนูนออกมานิดนึง แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ เราลองเปิดเข้าไปดูนะคะว่ากว้างแค่ไหนมาเลยจ้า โอ้โห บอกเลยนะคะว่าภายในของเขาเนี่ยก็กว้างมากๆ สามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้ และที่สำคัญคันนี้เราสามารถยื่นมือจากด้านหน้าในตัวรถนะคะ มาหยิบสัมภาระด้านหลังตรงนี้ได้ เห็นไหมคะ ตำแหน่งนั้นอ่าสามารถเปิดหรือหยิบของด้านหลังได้สบายๆ ออกแบบมาได้อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ มาค่ะมาต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในของเขามาพร้อมกับโทนสีดำและแดง ออกแบบมาได้สปอร์ตมากๆค่ะ ที่น้องกิฟบอกนะคะว่าตอนต้นคลิปบอกว่าภายในของเขาตกแต่งด้วยชุดแต่ง F Sport นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เบาะของเขานั่นเองนะคะ จะมาพร้อมตัวปั๊ม F Sport ตรงหัวหมอนแบบนี้ โอ้โห สวยงามมากๆ มาพร้อมปีกอกกระชับแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ช่วยนะคะ เวลาเรานั่งเนี่ยทำให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับเบาะนะคะ คือนั่งแล้วสบายมากๆนั่นเอง แล้วหน้าสัมผัสของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับรูระบายอากาศแบบนี้เวลารถจอดกลางแดดกลางแจ้งก็ไม่ร้อนนั่นเองในตำแหน่งของคนขับนะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะคะ ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังปรับเอนได้หมดแบบนี้เลยนะคะ แม้กระทั่งระบบด้านหลังของเขานะคะ ระบบนี้คือดีมากๆสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆ และเมื่อยล้านะคะ คันนี้คือช่วยงานได้ดี คือมีระบบด้านหลังให้กับเราด้วย ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของเรานั่นเองนะคะ ในตำแหน่งของคนขับนะคะด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสามก้านแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับ paddle shift เป็นการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ เพราะว่าคันนี้เขาให้แรงม้ามาเยอะมากๆ สองร้อย กว่าแรงม้ากดเป็นพุ่งอย่างแน่นอน แล้วมาพร้อมกับระบบ cruise control ระบบควบคุมความเร็วด้วยค่ะ ในส่วนของเกียร์ของเขานะคะริ้วรอยถามว่ามีไหมก็คือมีน้อยมากๆ เจ้าของเดิมก็ดูแลถนอมมาอย่างดี คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้หก สปีด Tiptronic นั่นเองนะคะ คอนโซลต่างๆ แม้กระทั่งที่เท้าแขนนะคะ ยังอยู่ในสภาพดีมากๆ สามารถเปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้ได้นะคะ เลื่อนไปด้านหลังแบบนี้ได้เลย หรือจะยกขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถทำได้เห็นไหมคะ ว่าของเขาเนี่ยออกแบบมาได้อเนกประสงค์มากๆเลย และรถคันนี้เป็นรถผู้ใหญ่ใช้ในเรื่องของความสะอาดคือใหม่เอี่ยม ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลังด้านในตัวรถหรือแม้กระทั่งเพดานด้านบนนะคะ สะอาดใหม่ทุกจุดแบบนี้เลย มาพร้อมกับเนื้อหนังนุ่มๆแบบนี้นะคะ สัมผัสไปแล้วคือละมุนมากๆ พรีเมียมสุดๆ ตำแหน่งของคนขับตรงนี้สามารถดึงออกมาแบบนี้ใช้งานได้เห็นไหมคะว่าความสกปรกแทบไม่มีเลยริ้วรอยก็คือน้อยมากๆ กระจกส่องหน้าของเขามาพร้อมกับนี้จ้า มีไฟส่องหน้าแบบนี้ให้ด้วย รถหรูคันอื่นๆมีอะไร Lexus คันนี้ก็จัดมาให้เต็มทุกอย่างจริงๆค่ะ ด้านหลังของเขาก็ออกแบบมาให้นั่งได้สบายมากๆค่ะ มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆเพื่อพยุงสรีระเราเวลาเข้าโค้งหรือเลี้ยวแบบนี้นะคะ ออกแบบมาได้ดีแล้วนั่งสบายสุดๆ และองศาที่นั่งนะคะ ก็สามารถนั่งแบบเอนแบบนี้หลับได้สบายจริงๆประหนึ่งว่าเรานั่งโซฟาอยู่ที่บ้าน แล้วหนังของเขานะคะ ยังดีทุกจุดสภาพดีไม่มีฉีกขาดแตกลายงาแต่อย่างใด เห็นรถกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนค่ะ เรายังมีออยตอนหลังให้กับท่านอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ สามารถปรับขึ้นปรับลงอย่างนี้ได้เลย โอ้โห ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เห็นกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ และตรงกลางของเขานะคะ ยังสามารถดึงออกมาใช้งานแบบนี้ได้อีกจ้า เป็นที่เท้าแขนนุ่มๆแบบนี้ให้กับเราก็ได้ หรือจะเปิดขึ้นมาใช้งานก็สามารถทำได้อีกนะคะ ฟึบแบบนี้เลยจ้า อุ้ยตรงนี้จะเป็นเนื้อหนังกำมะหยี่นะคะ คือแบบจับแล้วละมุนมือไปทุกจุดเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะรถผู้ใหญ่ใช้จริงๆ สภาพคือเนียบสุดๆเลย คนไหนกำลังมองหารถซีดานหรูนะคะ น้องกิ๊ฟบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ ซีดานหรูสมรรถนะเยี่ยม มาตรฐานระดับสากลต้องยกให้เขา Lexus ไอ เอส สองห้าศูนย์ คันนี้ค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมคันจริงๆนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งที่ Open Road นะคะสำหรับวันนี้กิฟกับ Lexus ไอ เอส สองห้าศูนย์ ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ